สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา อีโวไคริวกันครับ โอ้โห รอบที่แล้ว อีโวกีราดอสไปนี่ปวดใจครับ ตัว HP สูงนี่ ตัวค่า CP สูงนี่กลายเป็นทวิตเตอร์ไป ปวดตับเลยครับ แต่มาดูครับวันนี้เรามี <laughs> มินิริวครับ โอ้โห ดูค่านิดนึงครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้ตัวเก่งแล้วครับ แต่มันจำเป็นต้อง อีโวแล้วครับ เพราะว่าเวลไป 26 แล้วครับ ถ้าเกินกว่านี้เดี๋ยว skill จะต่ำ Simple Amazing Me ครับ นะครับ ตัวนี้ HP is strong ครับ ไม่แล้วค่าอื่นไม่บอกครับ ก็มาลุ้นกันครับ ตัวนี้เป็นตัวค่า CP สูงสุดแล้ว เดี๋ยวผมจะ EVO เป็นฮาคุริวแล้วก็ไคริวไปเลยครับ ตัวอื่นผมเช็คหมดแล้วครับว่าไม่น่าสนนะครับ เอาตัว CP สูงเลยแล้วกัน มา EVO กันลูกพ่อ โอ้โห เป็น Dragon กับ Normal ด้วยครับ ก็ต้องเสี่ยงดูครับ ลองดู ไปเลยครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา มินิริว เปลี่ยนเป็นฮาคุริวครับ ขอ skill ดีๆด้วยนะจ๊ะ มาดูกัน อ้าว แล้วตัวไคริวผมเนี่ยครับ ยังไม่ได้ด้วยครับ มาแล้ว ดูครับ น่ารักแต่ดู นี่ครับ มาดู skill กันครับ ก็ยัง normal อยู่ครับ โอ้โห กลัวว่า โอ้โห มันได้แค่ 900 กว่าเองครับ โอ้ แต่เป็นตัวเก่งซะด้วยครับ แหมชักจะอยากเปลี่ยนใจแล้วครับ เดี๋ยวมาดูก่อนครับ ตัวนี้ครับ ฮาคุริวเป็นดีเซนโปเกมอน ไม่น่าเล่นเลยครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็น strong โปเกมอนครับ ค่า IV ก็ใช้ได้เลยทีเดียวครับ อาจจะลองเสี่ยงใช้ตัวที่เป็นค่า IV แค่ 80 ไม่ถึง 80 ด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าเป็น strong เก็ตโปเกมอนครับ ลองดูได้นะครับ <laughs> ต้องเสี่ยงกันดูหน่อยครับ ตัวนี้ ค่า ก็ต้องลองดูครับ ไม่เป็นไร Dragon กับ Normal ส่วนตัวนี้ก็ Dragon กับ Normal ครับ เพราะฉะนั้นผมเอา <laughs> ตัวนี้ดีกว่าครับ ไม่เสี่ยงครับ เอา IV สูงไว้ก่อน มา ไปเลยครับ เปลี่ยนเป็น ไคริวครับ มังกรอ้วนแต่บินเร็วๆ มาดูครับ เรามีมังกรอ้วนเป็นตัวใหม่ด้วยครับ เปิดลัคกี้เอกไปแล้วด้วย มาดูกัน น่ารักเชียวครับ โหด เย้ ตัวใหม่ครับ ไคริว โอ้โห ดูหน้าดูได้ 1,956 ครับ เป็นตัวเก่งที่สุดครับ แล้วเป็น Dragon Punch Dragon บ้าเป็น Dragon ทั้งสองอันก็ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ พอได้ครับ พอได้ แล้วก็ มี candy เหลืออยู่พอสมควร power up อีกหน่อยแล้วกันครับ แถม เอาให้มันถึงสัก เท่าไรดีครับ power up อีก เอา Stardust ยังพอมีเอา 3,000 เอาอีก จัดไป ทำไมบวกทีละ2เอง power up อีกครับ เตรียม candy ไว้ให้นายคนเดียว Stardust ผมยังเยอะอยู่ครับ 480,000 เอาอีกพอหรือยัง 2,200 ไม่พอเอาอีกครับ อ้าว 2250 เลขกำลังสวย เอาแค่นี้ละกันนะครับ ก็ได้ไคริวมาแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกัน อีโวตัวต่อไปได้เลยครับผม